ข้าวก้ม ข้าวงวย ข้าวรอบสุดท้าย เราต้องระวังและต้องฉีดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาลงแปลงจริงครับ แล้วก็พร้อมกับดูปัญหาวันนี้มากับพี่อัดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะพี่อัดเนาะ
ได้ครับผม
ว่าข้าวก้มข้าวรอบสุดท้าย สิ่งที่เราจะเจอปัญหาที่เกษตรกรเจอบ่อยๆด้วยแหละ เราต้องระวังและเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับปะก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงลูกค้าเราเนาะพี่อัดเนาะ
ครับ
อ่าพอดีลูกค้าอยากให้เรามาจัดยาแล้วก็ฉีดข้าวรอบสุดท้ายให้อ่ะ
ใช่ครับอ่า
ปัญหาที่เจอหลักๆ แปลงนี้ก็หนักไปทางโรค
ใช่ครับ ดูแล้ว อ่า ถามว่ามีพบไอเขาเรียกว่าข้าวหัวงอกบ้างไหมมีบ้าง แต่ไม่เยอะ
อืมนิดหน่อย
อ่า ที่หัวงอกจริงๆที่เห็นก็คือที่ไม่มีเม็ดเลยก็จะเป็นพวกหนอนคอหนอนเจาะคอรวง
ถือ อืมอ่ะ
หรือว่าหนอนกอนะครับ
อ่ะนี่ยกตัวอย่างนี่ ตรงนี้นะครับอืมไม่รู้จะเห็นไหมนะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนดูคอมันก่อนนะ คอสะอาดใช่ไหมอืมนี่ไง
อืม
ขาดนะครับ
อ่ะ
อ่านี่ครับ ไส้ขาด
อืม
มีลักษณะ
ขี้มัน
การทำลายของหนอนเจาะคอรวง หรือว่าหนอนกอนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือจะรีบทั้งรวงนะครับ แต่ตัวน่าจะไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่าไม่ขี้มันค่อนข้างเก่านะครับ
โดยส่วนใหญ่อาการนี้ก็จะพบเจอเยอะนะช่วงหลังนะครับแต่ว่าแปลงนี้ถือว่าเจอน้อย
ครับ ครับ
เพราะว่าเกิดจากการเข้าทำลายของหนอนกอหนอนเจาะคอรวงตั้งแต่ระยะเข้าท้องแหละ
ใช่ครับ จริงๆถ้าเพราะถ้าเราปล่อยไม่ได้ป้องกันไว้อะถ้าเจออาการนี้ก็คือ
แก้ไม่ทันแล้ว
ผลผลิตเสียหายละ
อืมอันนี้ก็คือแก้
ส่วนใหญ่เราก็แนะนำตั้งแต่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าวันนะครับ ก็ควรจะฉีดป้องกันไว้ เจอตัวไม่เจอตัวถ้าฉีดไว้ก่อนดีกว่า โดยเฉพาะพันธุ์ที่เขาเรียกว่ากอค่อนข้างหนานะครับ
อืม
แปดห้าเก้าห้า พวกนี้ระวังไว้เลย
อืม
นะครับ
แล้วก็ส่วนโรคที่เราจะกันต่อไปก็คือกลุ่มกลุ่มโรคที่เป็นเน่าคอรวงเราก็ยังต้องกันต่อเนาะพี่อันเนาะ
ครับผม เพราะช่วงนี้ช่วงเช้ามีน้ำค้างนะครับ
แล้ว
มีหมอกความชื้นในแปลงค่อนข้างสูงนะครับต้องต้องป้องกันไว้
ใช่ ใช่แล้วก็กลุ่มโรคเมล็ดด่างเนาะอย่างแปลงนี้ก็เห็นบ้างนะครับนะ
ครับ มีเมล็ดด่างบ้างมีเขาเรียกว่าราดอกกระถินบ้าง
นี่ อืม
นะครับ แต่ไม่เยอะ แต่ถามว่ามีไหมมี เพราะอากาศมันชื้นนะครับ
นี่
โอกาสที่จะไม่พบเลยเนี่ยน้อย
ใช่ก็มี
อยู่ที่ว่าเออใครป้องกันได้ดีขนาดไหนนะครับ
ใช่ มีบ้างแต่แต่ไม่ได้เยอะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกอีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันบ่อยแล้วก็ถามกันเยอะสำหรับข้าวเอ่อลักษณะคือผสมติดไม่หมด
ครับ
อ่าเนี่ยยกตัวอย่างลงนี้เนาะพี่เนาะนี่จะเห็น
ใช่ก็คือเขาว่ามันจะรีบอ่าช่วงอ่าเขาเรียกว่าด้านอ่าด้วยอ่าช่วงบนของรวงนะครับ
รีบช่วงบน
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอ่าตอนผสมเกสรมีฝนหรือว่ามีอ่าเขาเรียกว่ามีน้ำหยดน้ำมาเคลือบไว้นะเลยผสมไม่ติดนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้ ใช่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นโรคแล้วก็ไม่ใช่หนอนกอด้วยนะครับอันนี้เกิดจากสภาวะสภาพอากาศ
ครับ อ่าอันนี้ครับ อันนี้จะอันนี้ก็นี่ครับ
นี่อันนี้ก็เห็นชัด
อ่าอันนี้ก็เริ่มมีเมล็ดด่างเข้าบ้างเห็นไหมครับ
อ่า อ่าอันนี้มีเม็ดด่างแล้วก็อันนี้ก็มีรีบ
นะครับ อ่ารีบถ้ารีบลักษณะนี้นะครับ
รีบปลาย
จะเป็นการผสมไม่ติดครับรีบเฉพาะปลายนะครับ
อ่า
อ่าแต่ถ้าโคนยังมีเม็ดอยู่นะครับ
มัน อืม อันนี้ก็คือมันมันมันแก้ไม่ได้มันมันเกิดจาก
อ่าอันนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็นปัจจัยทางธรรมชาติซึ่งเราควบคุมยาก
ใช่เพราะ
แต่สิ่งที่เราอ่าระมัดระวังได้ก็คืออย่าไปพ่นยาช่วงตากเกสร
ใช่ก็อย่างที่บอกแหละว่าช่วงข้าวกำลังออกกำลังมีเกสรเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเนาะ
นะครับ ใช่ถ้าเกิดยาที่เราฉีดไปต่อให้เป็นยาเย็นนะครับแต่ถ้าจับใบหรือตัวสารมันไปเคลือบดอกตัวเมียมันก็รับเกสรตัวผู้ไม่ได้
อืม อืม
ก็จะรีบนะครับเขาเรียกผสมไม่ติด
อีกหนึ่งปัจจัยที่ที่เป็นปัจจัยเสริมเรื่องของโรคเม็ดด่างก็คือกลุ่มกลุ่มโรคใบจุดใบขีดเนาะพี่อันเนาะ
ครับ
อย่างพวกนี้เนี่ยเราก็จะเห็นชัดแหละว่าตัวใบเขามีปัญหาในกลุ่มใบจุดสีน้ำตาล
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าวในช่วงออกรวงก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นโรคเมล็ดด่าง
อ่า และอีกอันหนึ่งนะครับอันเนี้ยพอดีเห็น อันเนี้ยไม่ใช่ศัตรูพืชนะ
อ่ะ
อันเนี้ยมีคนถามมาเยอะถ้าตัวกลมๆอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ่าไอตัวนี้ไม่ใช่
อ่าอันนี้เป็นเต่าทองที่ไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับ
นะ
อ่าฉะนั้นไม่ต้องไปทำลายมันนะตัวเนี้ย
ไอตัวนี้ปล่อยนะไอตัวนี้จริงๆมากินไข่พวกกลุ่มเพี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับมาช่วยอ่าเขาเรียกว่ากำจัดพวกศัตรูพืชด้วยซ้ำนะครับ
นู่นนะนู่นก็ใช่นะ ส่วนใหญ่แปลงนี้จะมีใบจุดสีน้ำตาลเยอะเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงที่จะมีโอกาสเป็นโรคเมล็ดด่างเนาะพี่อันเนาะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆอ่าต้องบอกว่าโรคเมล็ดด่างเนี่ยมันมันเกิดได้จากหลายเชื้อ
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าจะให้ดีเราก็ต้องทำใบให้ดีนะครับถ้าใบเป็นที่สะสมของโรคเนี่ยมันมีโอกาสลามขึ้นมาที่รวงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ นะครับ
แต่ก็ถือว่าดูผ่านๆก็ถือว่ายังยังโอเคนะครับยังไม่ได้เป็นเยอะถ้าเป็นบางทุ่งนี่โหเหลืองไหม้มาเลย
อันนี้ใบยังเขียวอยู่
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะใบก็ยังเขียวแล้วข้าวก็ออกค่อนข้างใช้ได้
อ่า
แต่จากการที่ถามเจ้าของนานะครับก็เอาจริงๆคือตอนที่ข้าวออกครับเจอฝน
ใช่
รู้สึกจะช่วงนั้นมรสุมเข้าประมาณ สามสี่ วันนะเมื่อสักสิบกว่าวันที่แล้ว
อ๋อก็เลยฉีดพ่นไม่ได้ด้วยจริงๆมันต้องรอบมันถึงก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับทีนี้พอมรสุมมันออกไปฝนหยุดมาสัก สามสี่ วันแล้วเนี่ยเขาก็หาคิวได้คนฉีดรู้สึกจะพรุ่งนี้
ครับ
เราก็เลยมาจัด ได้ว่าจัด
อ่ามาสำรวจแปลงก่อนก่อนจะจัดอ่ายานะครับเพื่อ
ใช่
อ่ะนี่ไงใช่ไหม
ตัวหนอนใช่ไหม
อ่าเจออยู่นะครับ
อ่าอยู่ที่กกเลยนะ
นี่ครับตอนนี้มันลงมาข้างล่างนะครับเห็นหัวดำๆไหมครับอันนี้นะครับหนอนเจาะคอรวง นะครับตอนแรกนึกว่ามันไปแล้วนะครับอ่าเพิ่งโผล่ออกมาแสดงว่าลงไปอยู่ลึกมากนะครับ นี่นะครับเห็นเห็นไหมครับนี่ นะครับ ฉะนั้นอย่าประมาทนะครับบางทีข้าวออกเนี่ยออกแล้วเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่มีตัวนะครับ
อืม แปลงนี้ต้องหานะถึงจะเจอรวงขาว
ใช่ครับ
ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อย
ถือว่าถ้าเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ป้องกันหรือว่าเทียบกับฤดูที่แล้วฤดูที่แล้วลงหนักกว่านี้
ใช่อันนี้คือคือเราต้องหาเลยนะถึงจะเจอ
นะครับ เขาเรียกว่าช่วงที่ลูกค้าจะได้เงินแล้วนะครับใกล้จะได้เงินแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามามาดูแนวทางการใช้ยาเลยแล้วกันเนาะนะ
ได้ครับ
ว่าแปลงนี้เราจะจัดยาอะไรให้กับเขาบ้าง
อ่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวตัวดูตัวชัดๆยังไม่ตาย นี่นะครับยังเดี๋ยวเราก็จะสังอ่าอะไรสังหารหมู่แล้วนะครับ โอเค
ก็ตัวแรกก็เป็นยาโรคครับสำหรับข้าวออกรวงแล้วเอ่อโดยจริงๆสูตรเราอะเราจะแนะนำเป็นยาในกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดเนาะ
ใช่ครับ
เนื่องจากมันค่อนข้างครอบคลุมในชุกเชื้อราในช่วงข้าวมีเม็ด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โรคกาบใบแห้งโรคเน่าคอรวงโรคเมล็ดด่างโรคเมล็ดกระถินเรียกว่ายาสองตัวนี้มันคุมได้หมด
ครับ อ่า ใช่ครับ ซึ่งถือว่าฤดูกาลนี้อ่าส่วนเจอทั้งเจอทั้งสี่โรคกันเลย
เจอเจอเจอครบสี่โรคเลย
นะครับ แต่สำคัญอย่างที่เรียนครับว่าการใช้ยาเชื้อราพวกนี้มันต้องใช้อย่างน้อยสองรอบขึ้นไป
ใช่
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าอย่างเงี้ยคือหน้าหนาวหรือว่าหน้าที่มีหมอกก็ไม่ควรห่างกันเกินสิบสี่วัน
ใช่ครับ
นะครับอ่าอย่างตัวแรกตัวแรกถ้าท่านใดชอบสูตรน้ำ นะครับ อยากได้ความฉ่ำ
อืม
อ่าก็จะเป็นตัวไพราสตานะครับ ตัวนี้เป็นอ่าไพราโคสโตบินอ่าบวกอีพ็อกซี่โคนาโซน
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็เป็นยาเขาเรียกว่ายาลิขสิทธิ์นะครับของทางเรนโบว์
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งหลายท่านอาจจะรู้จักชื่อสารดีนะครับอ่าอันนี้ชื่อการค้าชื่อโคพิด้า
อืม
นะครับเป็นไตฟ็อกซี่สโตบินบวกทีบูโคนาโซนตัวเนี้ยจะได้อ่าเขาเรียกเหลืองเสมอ
อืม
นะครับสุกไวแล้วก็เขาเรียกว่าเม็ดอ่าค่อนข้างแห้ง
เม็ดแห้งแกร่ง
อ่าถ้าชอบเม็ดแห้งมาทางนี้ถ้าชอบเม็ดฉ่ำมาทางไพราสตานะครับ
ๆนะครับ
ก็ตอนนี้อ่าขวดหนึ่งก็ประมาณ แปดถึงสิบ ไร่
อ่าก็อย่างแปลงนี้ฉีดประมาณสักสิบไร่ก็เลือก
นะครับ ได้นะครับ
ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกว่าอยากได้ฉ่ำหรืออยากได้สุกไว
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่ความชอบของลูกค้า นะครับ
นะครับ
อ่าหรือว่าอยากเกี่ยวไวก็มาทางนี้อ่า
โอเค อ่านี่ตัวนี้ก็
อันนี้ฉีดไปจะเหลืองไวนะครับ
ใช่ครับในกลุ่มแมลง
อ่าพอโรคเราจัดการไปแล้วนะครับ
อ่าเราเราดูแล้วอืมเราดูแล้วน่าจะมีตัวบินเยอะแหละ นะพอเราเห็นพวกกลุ่มแมงปงแมงปออะไรก็ลงเรื่อยๆนะครับก็ใช้เป็นลักษณะน็อกบวกดูดซึมเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ตัวที่แนะนำก็จะเป็นโคแรม
อืม อืม
นะครับเป็นไทอะมิทอกแซมบวกแลมด้าไซฮาโลทินซึ่งเป็นแลมด้าเปอร์เซ็นต์สูง
อืม ใช่ตัวนี้ซึ่งตัวเนี้ยตัวโคแรมเนี่ยมันเป็นแลมด้าที่แรงกว่าแลมด้าเดี่ยวสี่เท่ากว่าเลยนะ
ใช่ ใช่ตัวนี้หลักๆก็จะได้แม่ผีเสื้อนะครับเพื่อป้องกันการระบาดเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ป้องกันพวกตระกูลแมลงปากดูดได้ด้วย
อืม อืม
พวกแมลงสิงแมลงหล่าที่อาจจะเข้ามารบกวนช่วงระยะน้ำนม
ครับ
ตัวนี้ก็จะได้นะครับ
ก็คือเป็นลักษณะน็อกบวกดูดซึมเนาะฉีดโดนอะไรร่วงหมดนะครับแล้วก็แถมยังได้ฤทธิ์ดูดซึมป้องกันแบบต่อเนื่อง
ใช่ อ่าเพราะนี่เป็นเที่ยวท้ายแล้วไง
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเที่ยวถ้าเราจะประกันอย่างศัตรูพืชเมื่อกี้คือหนอนกอเนี่ยอย่างที่เรียนต้องการตั้งแต่ประมาณ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบห้าวันละ
ใช่ คือตอนนี้
มากันตอนนี้ไม่ค่อยทันละ
ไม่ทันแล้วแล้วอย่างนึงข้าวออกแล้วขนาดนี้แล้วหนอนกอไม่มาแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่คือเขากินอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าตรงไหนที่หนอนกอเข้าทำลายหรือหนอนเจาะคอรวงเข้าทำลายเนี่ยเขาเรียกว่ามันเสียหายไปแล้วไม่ทันแล้ว
เสียหายไปแล้วกู้ไม่กลับแล้วนะครับ
ตอนนี้เราหลักๆคือเราป้องกันแม่ผีเสื้อแล้วก็ป้องกันแมลงที่จะมากวนในระยะน้ำนม
ใช่ครับ
นะครับเพราะตอนนี้อ่ามีน้ำนมมีแป้งกันละนะครับ
ใช่ครับก็หนึ่งขวดสิบไร่พอดีเลยสำหรับแปลงนี้นะเลือกเป็นใช้เป็นตัวนี้
ครับผม อ่า
ส่วนสุดท้ายก็กลุ่มฮอร์โมนอาหารเสริมนะครับ
อ่าอาหารเสริมก็ไหนๆมันเริ่มสร้างเนื้อเนาะแล้วก็ช่วยมาหน่อย
ครับ ใช่ก็เราก็เลือกเป็นพวกกลุ่มอะมิโนสูตรเข้มข้น
ใช่ครับอะมิโนก็เหมือนเป็นโปรตีนนะครับก็คืออ่าช่วยเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็เขาเรียกว่า
โปรตีนของพืช
สู้วิกฤตอย่างตอนนี้อากาศเช้าเย็นกลางวันร้อนอ่าแล้วก็ต้องเสริมอะมิโนแต่อะมิโนเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวตัวเร่งกระบวนการ
ใช่ ใช่
นะครับเราก็ต้องมีอาหารให้มันด้วย
ใช่อาหารเราก็เลือกเป็นตัวนี้เนาะ
นะครับ อ่าอันนี้เน้นเน้นเขาเรียกว่าเพิ่มน้ำหนักละอ่าเม็ดใสเพิ่มน้ำหนักนะครับ
เนื่องจาก เม็ดใสอืม ตัวนี้ฉีดแล้วได้เรื่องของเมล็ดเต่งด้วยแล้วก็เมล็ดใสแล้วก็ได้น้ำหนักสำหรับตัวศูนย์สามสามศูนย์
ครับ อ่า
นะครับจริงๆอันซีมันฉีดได้ยี่สิบไร่นะก็สามารถแบ่งครึ่งฉีดได้
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บไว้ฉีดครั้งหน้าก็ได้นะครับอันซีนใส่ครึ่งเดียวพอครับแล้วก็ศูน สามสามศูนย์ ใส่หมดขวดได้เลย
อ่าเพราะอันซีนจริงๆมันใช้ได้กับทุกพืชนะครับเหลือเอาไปใช้กับพืชอะไรก็ได้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางการจัด
นะครับ อ่าอันนี้กรณีแปลงนี้นะเพราะแปลงนี้อ่าอย่างที่เราสำรวจมันมีโรคก็โรคไม่หนักมาก
อืม อืม ไม่เยอะครับนิดหน่อย
หนอนกอก็ไม่เยอะแมลงก็ยังไม่กวนมากก็ประมาณนี้เราจัดตามเขาเรียกว่า
ไม่มีเยอะ ใช่ ใช่ครับ ตามพื้นที่จริง
ตามพื้นที่จริงตามโรคกับแมลงที่เราพบเจอจริงแต่ถ้าแปลงไหนเป็นหนักกว่านี้อาจจะต้องใช้แรงกว่านี้
อืมก็คือฉีด ก็ ความเข้มข้นกว่านี้อาจจะต้องมีตัวไหนเข้ามาเสริมมามาบวกมาเพิ่มแล้วกัน
ครับ ใช่ แต่ถามว่าถ้าให้ผมแนะนำนะอย่างที่เรียนเสมอหกสิบเจ็ดสิบห้าวันสำคัญสุด
ก็ อืม
นะครับช่วงข้าวท้องเนี่ยสำคัญ
อืม
เพราะว่าถ้าตอนนี้คือมันช่วงสุดท้ายละถ้ามันเจอระบาดจริงๆก็เอาไม่ทันละ
อืม อืม
ก็คืออีกไม่กี่วันก็เกี่ยวละถูกไหมครับอ่าแต่นี่ถือว่าเป็นการจัดยารอบสุดท้าย
อืม
นะครับอ่าสำหรับแปลงนี้ครับ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับแปลงนี้เพื่อนๆท่านไหนนะที่มีคำถามต้องการปรึกษาสอบถามนะครับก็ จะทักจะโทรก็ยินดีบริการ
อ่าเรามีหลายช่องทางในการติดต่อนะครับ
ใช่ ใช่ครับหรือว่าอยากจะให้จัดโรคให้เจอพบเจอปัญหาเรื่องอะไรจะปรึกษาก็ส่งรูปเข้ามา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามีทีมงานคอยดูคอยตอบปัญหาให้
อ่าใช่เดี๋ยวช่วยกันดูช่วยกันเขาเรียกวินิจฉัยนะครับจะได้ใช้ยาให้ตรงกับโรคตรงกับอ่าแมลง
นะ ได้ ใช่ครับ โอเคได้ครับ
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ